โอ้ย วางไว้ซาเล้งกันเด้อ <laughs> วางไว้ซาเล้ง ยังไม่มีใครเข้ามา ยังไม่มีคนเข้ามานะคะ ไปใส่เบิดเนาะ พักเที่ยงกันหรือเปล่าคะ พักเที่ยงเบรกกินข้าวกันแล้วบ่ จะบ่ายโมงแล้วสวัสดีค่ะ โอ้ยตายบังกล่อง สวัสดีค่ะ ลุงทอม สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC ทั้ง9คนสวัสดีค่ะ เดินทางกัน สวัสดีค่ะ ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นซื้ออย่างน้อใส่เสลนมาน้ำแนวสวัสดีค่ะ คุณเลิฟเลิฟยูนะคะ สวัสดีพี่นิ่มสวัสดีครับ21คนสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีวันนี้วันพุธเนาะ Wednesday นะคะ อ๋อคุณอาร์มนะคะสิได้จำชื่อคุณอาร์มนะคะคุณตะวันสวัสดีค่ะตอนนี้นิ่มเข้ามาสวัสดีค่ะคุณจารุวรรณ เข้ามาในเมืองสกลค่ะนี่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอารูปให้เบิง อยู่ในสกลนครอยู่เส้นกาฬสินธุ์ค่ะลุงทอมวันนี้มา ตั้งศูนย์รถหน่อยหนึ่งมันรู้สึกว่าพวงมาลัยเอียงสวัสดีค่ะลุงทอมสวัสดีทั้ง29คนค่ะ โอ้โหวันนี้ลุงทอมโคตรหล่อเลยค่ะคือหล่อแถวเหมือนเนี่ยเท่า เปิด นี่ค่ะมาตั้งศูนย์รถแล้วก็มาสลับยางค่ะเพราะว่า ตั้งแต่เฮ็ดมายังบ่ได้สลับยางค่ะสวัสดีเด้อค่ะเด้ออยู่ที่นี่ค่ะศูนย์ คอกพิทเส้นสกลกาฬสินธุ์ค่ะนั่นค่ะ Hi ลุงทอมสวัสดีค่ะ FC จากกาฬสินธุ์ไอ้บ่แม่นกาฬสินธุ์ขอโทษค่ะศรีสะเกษเด้อค่ะคุณเดี๋ยวเด้อ เอาไอ้ข่อยคืออ่านชื่อเจ้าบ่ออกเนาะ <laughs> จากศรีสะเกษนี่อ๋อคุณพิมพ์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพิมพ์นะคะ สวัสดีเด้อเนี่ยค่ะ มาเอารถมาตั้งศูนย์หน่อยนึงเพราะว่า บุกซะเหลือเกินค่ะตั้งศูนย์แล้วก็สลับยาง เห็นรถคันนี้ทักทายกันได้นะคะนี่คือถ้าเห็นรถคันนี้แหละแม่นรถเด้อ13 ปีโอ้ยสวัสดีค่ะลูก โอ้ยเป็นลูกเลยตัวเนี่ยสวัสดีค่ะ น้องพิมพ์นะคะ เนาะแม่นบ่น้องพิมพ์เนาะจากศรีสะเกษ สวัสดีจ้าลูกสาวบ่เนี่ยโอ้ยคิดฮอดทุกคนเด้อ FC ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ นี่ค่ะ เพิ่งเข้ามาค่ะตื่นสายมื้ออื่นว่าสิเดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ขึ้นไปเที่ยวไปยามไปพุละฟาร์มลูกพี่จันนี่พุละค่ะ ไปเยี่ยมยามกัน อันเสี่ยปุ๊เจลินนำเด้อค่ะเด้อ หนาวค่ะเมื่อวานโอ๊ยเมื่อคืนหนาวคักแต่ว่ามื้อนี้มีแดดเด้อค่ะสกลนครมีแดดพู้นน่ะแดดแต่ว่าลมเด้อ เจนิ่มก็ยังใส่เสื้อแขนยาวอยู่พู้นน่ะค่ะสวัสดีทั้ง28คนดูทุกคลิปครับหาดใหญ่สวัสดีค่ะหาดใหญ่นะคะสวัสดีพี่น้องชาวหาดใหญ่ทุกคนนะคะ สวัสดี FC จากหาดใหญ่เด้อคุณหยังเนี่ยไสล่ะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวนิ่มอ่านชื่อก่อน บ่าวแก้วบ่าวแก้ว3ล้านบ่โอ้ให้เจนิ่มจักล้านแหน่เด้อ แวะมาแหน่เด้อค่ะพี่นิ่มไปอุบลบ่แน่ใจว่าสิได้ไปบ่เด้อค่ะอาจจะเอารถไปคันเดียวนั่นคือรถของเซ็งเพลเมืองสกลนครอาจสิไปนำกัน อาจสิได้ไปนำกันค่ะวันนี้ลุงทอมคือหล่อแท้หล่อบ่ค่ะ <laughs> รถสตาร์ทบ่ติด ใส่ไดเกี่ยว <laughs> รถสตาร์ทบ่ติดก็ต้องบิดกุญแจก่อนเด้อ FC จากอุดรธานีรายงานตัวสวัสดีค่ะคุณศักดิ์นรินทร์ปทุมชัยสวัสดีเด้อค่ะ แวะมาเที่ยวมุกดาหารในเด้อครับ คุณ อิหยังก่อเดี๋ยวเด้อ นั่นข้อยก็ลืมชื่ออีกแล้วอามบ่แม่นบ่ มุกดาหารผ่านมุกดาหารอยู่แม่นบ่นิ่มบ่เคยไปเส้นนี้เด้อค่ะเพราะว่าอัน ปกติอะถ้าขึ้นอุบลนิ่มจะไปจากสารคามค่ะอ๋ออามอยู่ที่มุกดาหารแม่นบ่เนี่ย ปกตินิ่มสิไปสารคามเด้อเส้นสารคามสิแล่นขึ้นอุบลไม่รู้ว่าเขาผ่านเส้นไหนบ้าง นี่ค่ะ เบิ่งนี่ <laughs> เทอเลอร์อยู่เนี่ย นี่ค่ะสกลนครอากาศเย็นอากาศหนาวนะคะเดี๋ยวเด้อขอกลับกล้องจักบาทก่อน ขอกลับกล้องแล้วก็มานั่งคุยกันดีกว่าเจนิ่มนั่งตากแดดได้เนี่ย นั่งตากแดดเลยค่ะเพราะว่ามันอากาศมันเย็นแหม สีเย็นๆอยู่สวัสดีค่ะนี่วันนี้นิ่มก็ใส่โอ๊ยบังกล้อง วันนี้นิ่มก็ใส่เสื้อเด้อ ใส่เสื้ออัน เจนิ่มเป็นลุงทอมตับสวัสดีค่ะ FC จากบุรีรัมย์โอ้โอ้ คุณโอโอนะคะติดตามทุกคลิปครับขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับ FC ที่ติดตามเจนิ่มกับลุงทอมทุกคลิปขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้เจนิ่มแอนลุงทอมต่อ813เด้อค่ะ เพราะอบีบ่ได้มาค่ะมื้อนี้เพิ่นไปโรงเรียนค่ะ รู้สึกว่าไปโรงเรียนวันเนี้ย ติดตามคุณตะวัน Channel นะคะ ขอบคุณเด้อค่ะที่ติดตาม เดี๋ยว มื้อนี้ยังบ่ทันได้ลงคลิป สิไปแสดงหนังกับทีมงานอ้ายจอนนี่แม่นบ่ค่ะโอ๊ยก็รู้ <laughs> ยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าสิมีบทหยังเนาะเดี๋ยวคอยติดตามชมเด้อค่ะ นำของเสี่ยปุ๊เจอเดอะซีรีส์เนาะเพิ่นมีโปรเจกต์มี plan ว่าเพิ่นสิเฮ็ดซีรีส์เฮ็ดอิหยังนี่ล่ะ อยู่ไสนี่อยู่สกลนครค่ะ พี่ราพี่ลาพี่ลาอิหยังว่าหั่นน่ะ อ่านบ่ทันเด้อค่ะ ขอโทษเด้อเพราะว่าแดดมันแยงตา อยู่บึงกาฬปิดโรงเรียนครับอ๋อคุณเลิฟ love you ปิดโรงเรียนบ่ค่ะ แต่ว่าอยู่นี่ บางโรงก็ปิดบางโรงก็บ่ปิดค่ะอยู่นี่แหม นี่ก็บ่แน่ใจคือกัน อยากมีคนติดตามคือแม่นิ่มสู้ๆค่ะ เดี๋ยวนิ่มจะช่วยกดติดตามให้เด้อคุณตะวันเดี๋ยวนิ่มเข้าไปอ่านคอมเมนต์เดี๋ยวนิ่มจะปักหมุดเด้อ อ่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวย้ายหม่องก่อน ย้ายหม่องนั่งก่อน นั่งในห่มก่อน ย้ายหม่องนั่งก่อน อึบโอ้ย เดี๋ยวเด้อหน้ากล้องคือมัว สายชนคุณสายชนสายชนเดี๋ยวเด้อค่ะนิ่มเซตหน้ากล้องแป๊บหนึ่ง คุณสายชนสายชนนิ่มอยู่ในเมืองสกลค่ะ ตอนนี้มาตั้งศูนย์ถ่วงล้อ อยู่ไส อยู่ไสหม่องสกลนคร อยู่เส้นกาฬสินธุ์ค่ะ ร้านคอกพิทร้านศูนย์ถ่วงล้อ สวัสดีค่ะ คุณทิติพันธ์ศรีนวลเออศรีสลวนบ่ ขอโทษด้วยค่ะอ่านผิด นะได้ยินเสียงบ่ เสียงปั๊มมันทำงาน อยากไล่แน่เด้อค่ะเด้อ ลุงทอมวันนี้หล่อเป็นพิเศษค่ะ บอกว่าลุงทอมวันนี้ look handsome นะ
<laughs>
<laughs> สวัสดีคุณอำนาจอ่อนเมือง FC จาก สามพรานนครปฐมเด้อค่ะ นครปฐมหนาวบ่หนาวบ่ โอ้หนาวคือกันแม่นบ่สกลนครเมื่อคืนนี่อยู่ที่13 12องศาค่ะ13 12องศามื้อนี้บ่แน่ใจว่าสิหนาวปานใด โอ้ข้อยเหลียวบ่เห็นเจ้า <laughs> เออทางนี้เออทางนี้แจ่ม Look here is good light use
Yeah, it's crazy when you
because I have to sit here and then you sit here
lay down. <sighs>
ใช่
It's okay.
เพิ่นกำลังสลับยางให้ค่ะ เราจะพยายามทำคลิปลง อุ้ย นิ่มกะพยายามเฮ็ดลงค่ะเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีคนติดตามเราเอง ขอบคุณ FC ที่ติดตามค่ะ อัน อยู่โคราช9องศา โอ้โฮ ห่มผ้าเด้อ ดูแลสุขภาพเด้อค่ะ อัน ฟืนไฟหม้องใดก็ เจ๊นิ่มหนาวจนดำแล้วค่ะ เจ๊นิ่มแหล่จั่งซี้แต่ใดแล้วค่ะ เออ เบิ่ง <laughs> บ่เคยมียามขาวของเขาจักเทื่อดอก เบิ่งสีผิว แหล่ค่ะ อันนี้ก็เริ่มแหล่แล้ว Your skin look dark นะ
Well,
<laughs> Right now <laughs> เริ่มดำแล้วค่ะ
in Thailand, huh?
นี่ค่ะ เสื้อสวยๆนะคะ สั่งได้เนี่ยค่ะ เสื้อสวยๆสั่งได้นะคะ นิ่มค่ะเสื้อเนี่ยใส่หน้าหนาวก็ดีได้ค่ะ ถึงจะไม่ได้กันหนาวมากแต่ก็โอเค ระยองร้อนครับอยู่ลาว 12 องศาอู้พี่น้องทางสปปลาวขึ้นหนาวแท้เลยเชียงคานสวัสดีค่ะตำบลนัวบา 12 องศาว้ายงัวบาว่าปีแล้วเนี่ย 12 องศาว่าปีก็คือกันตำบลนาคาค่ะ ลงมาพังงาบ่ครับบ่ค่ะบ่เจลงไปจ้ะฟิลได้ข่าวว่าพังงาเพิ่นล็อกดาวน์แล้วแม่นบ่ค่ะเจนิ่มสิกลับบ้านแบบใดเนี่ยเจนิ่มยังบ่รู้เลยมื้อเช้านี้โทรถามหมู่อยู่อั่นพังงาเพิ่นอยู่สกลนครนี่ล่ะค่ะเพิ่นว่าก็เลยโทรไปถามข่าวว่ายายเจ้าขึ้นมาไปขึ้นไปจั่งใดเขาล็อกดาวน์พะนะ เสื้อได้แล้วครับคุณทิติพันธ์ศรีสลงขอบคุณหลายๆเด้อค่ะงามบ่เสื้อใส่แล้วก็ส่งรูปมาให้เบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ ว่าเป็นแบบใดนี่ค่ะ อันนี้เจ๊นิ่มใส่ไซส์ M นะคะลุงทอมใส่ไซส์ XL ค่ะอันนี้ลุงทอมใส่ไซส์ XL นะคะ มีไซส์ตอนนี้มีไซส์ S M L XL มี4ไซส์ครบเลยค่ะสระแก้ว14องศาคุณที่
Special Order Song X, Sam X,
ถ้าผู้ใดอยากได้ไซส์ใหญ่กว่านั้นกะ
Hoch X. <laughs>
inbox เข้ามาเด้อค่ะคุณ FD FD สวัสดีค่ะใส่ชื่อเล่นมานำแน่เด้อเจนิ่มจั่งสิได้เอิ้นถูกเด้อค่ะเด้อ สวัสดีทั้ง53คนนะคะมื้อนี้อากาศ ตอนยามเว็นเนี่ยโอเคอยู่ได้เมื่อวานนี่บ่อยากออกจากห้องเลย มันลมแล้วก็มันบ่มีแดดเลยค่ะเมื่อวานเนี่ย ลมแรงตัวเท่าไหร่ครับเลยเชียงคาน350 บาทรวมส่งค่ะนี่ค่ะอันจะสว่าราคาแพงเด้อรวมส่งเพราะมันเป็นเสื้อแขนยาวค่ะ มันเป็นเสื้อแขนยาวเด้อค่ะเด้อมันบ่ได้เป็นแขนสั้นต้นทุนการผลิตมันก็สิขึ้นมานิ่มก็เลยขายตัวละ350 บาทรวมค่าส่งเด้อค่ะ รวมค่าส่งนะ ใช่ล่ะ มาเว้าพูดคุยกันแน่ชื่อต้อมครับอ๋อคุณ FD FD ชื่อเล่นชื่อต้อมแม่นบ่โอ้ข่อยจะแม่นอันปวดแขน too much you not have a <laughs> this for
For 10,
stand yes I too
I have.
อยากไปกินข้าวกับทีมงานแม่นิ่มมาเด้อคุณตะวัน Channel อยู่ทุ่งนาคือเก่าค่ะ กับเสียงเพลเมืองสกลนครคือเก่าคือว่า ชีวิตทุกวันนี้ไปอยู่ทุ่งนาซะมากกว่าค่ะคือแบบกินข้าวแลงแล้วพู้นล่ะ 4-5 ทุ่มยังเข้าบ้านชื่อน้องโต้ครับ love คุณ love love you ชื่อน้องชื่อโตชื่อโต้นะครับน้องโต้สวัสดีเด้อค่ะดีใจแม่นิ่มครับตอบคอมเมนต์อุ้ยนิ่มพยายามตอบคอมเมนต์ทุกคนเด้อค่ะถ้านิ่มไม่ได้ตอบคอมเมนต์เดี๋ยวนิ่มจะไล่ตอบให้หมดเด้อ ผมน้องก๊อฟขอบคุณกมลรัตน์บุญจันทร์น้องก๊อฟนะคะโอเคเดี๋ยวสิพยายามจำชื่อไว้เด้อ น้องนิ่มสิ้นเดือนอ้ายต้นอ้ายเติ้นติดต่อไปครับขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ชื่อลูกชิ้นครับผมเลยเชียงคานซื้อลูกชิ้นบ่ลูกชิ้นหมูหรือลูกชิ้นเนื้อ หรือลูกชิ้นปลา เสียงเพลอยู่บ้านค่ะตอนนี้นิ่มเอารถเข้ามาตั้งศูนย์ มื้อแลงเสียงเพลเพิ่นสิไป เขาจะไปไหนวะไปอัน ธุระของเพิ่นอันวันเกิด FC เอาเปิดขึ้นให้ค่อยทำแม่ I cannot put out เฮ็ด อะไร สวัสดีทั้ง55คนนะคะ เดี๋ยวเดินนี่ขออนุญาตวางใส่ตรงนี้ก่อนจังสิได้อ่านง่ายๆนี่โอเคแล้ว
Dann nimmt es ab.
ลูกชิ้นแซ่บน้องบี โอ้ You make everything very strong นะ
I not make you have the last time.
โอเคค่ะนี่เว้ากันได้แล้วบัดเนี้ยเฮาถอดแว่นแหน่ครับจ้า ถอดแล้วจ้า มันแดดนะ ขมตาบ่เขียวแล้วบ่ได้ตีกัน <laughs> FC ลุงทอมคุณสัตยาเชยสูงเนิน จากโคราชแม่นบ่ค่ะเนี่ยนามสกุลเนี่ย จากโคราชแม่นบ่ เชยสูงเนินอ่ะอิหยังที่ลงท้ายด้วยสูงเนินนี่น่าสิเป็นโคราช พี่เป็นอะไรกับพ่อพี่เป็นคุณแม่ค่ะ ขออนุญาตใส่แว่นเด้อค่ะแดดมันแยงตา เป็นคุณแม่ค่ะ คุณพีรพงศ์คุณประสบถามมานะคะเป็นแม่ฮักนี่ล่ะเป็นแม่ผอ.บีนี่ล่ะ <laughs> ตามในคลิปล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยผอ.บีนี่แม่หลายคน คุณนันนภัสสวัสดีค่ะ น้องพิมพ์ FC ลุงทอมเสียงเพลวเพิ่นว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้ออื่น คุยกันไว้นะคะนัดกันไว้ว่าล้อหมุนประมาณ เที่ยงจักสิแม่นบ่แม่น ผมถ่ายรูปเสื้อในข้อความ message โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่ อีหยังเนี่ยคุณพีรพงศ์คุณประสบพี่ชื่ออะไรเหรอ ลุงแดง FC จากสุพรรณบุรีคุณชุมพลทองโสภาลุงแดงวะค่ะสวัสดีนะคะลุงแดงจากสุพรรณบุรีนะคะสุพรรณบุรีเป็นเมืองที่ นิ่ม อยากกลับไปอีกเคยไปเคยผ่านค่ะตะกี้ ไปบ้านหมู่บ้านซ้ายอยู่อุทัยธานีดู จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นจังหวัดที่สะอาดมากไม่มีขยะเลยต้นไม้ตีสี่ตีห้ารดต้นไม้รอบเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณกมล หนาวจนสั่น <laughs> ค่ะ ผมกดติดตามให้แล้วขอบคุณเด้อค่ะเด้อคุณพีรพงศ์คุณประสบขอบคุณค่ะขอบคุณที่ติดตามเด้อ เป็นถาสิทธิศักดิ์ทวีพรเป็นถาอันพิมพ์มาใหม่เด้อค่ะอัน <laughs> นี่แปลบ่ถูก อันถามคือหยังค่ะเนี่ย 58คนขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเว้ามาคุยนำกันมื้อนี้ยังบ่แน่ใจว่าจะลงคลิปอะไรแต่เดี๋ยวจะลงถ้าบ่ได้ลงก็อาจสิเป็นมื้ออื่นเด้อค่ะตอนเดินทางเด้อทำไมไม่พาผอ.บี้ไปโรงเรียนค่ะเพิ่นไปโรงเรียนมื้อเนี่ยบ่ค่ะผอ.บี้บ่ได้มานำเด้อคุณพิมพิศรคุณหยังแน่ๆที่ถามผอ.บี้มาเนี่ยพีรพงษ์เนาะผอ.บี้ไปโรงเรียนค่ะเจอกันกับผอ.บี้อีกทีก็น่าจะตอนเย็นๆน่ะค่ะมันเป็นอิหยังคะเอื้อยลุงทอมไปเบิ่งรถอิหยังแล้วบุเนี่ยเดี๋ยวนะคะนิ่มจะอวยให้เบิ่งจะอวยให้ดูนะคะแล้วพี่ฝรั่งกันอะไรกับผอ.บี้เป็นลุงค่ะเป็นลุงผอ.บี้ก็เอิ้นลุงโทมัสล่ะค่ะลุงทอมลุงทอมนั่นล่ะเพิ่นฮักกันหลายหยอกกันคือเด็กน้อยนี่ล่ะจะอวยให้เบิ่ง <laughs> อวยหยังน้อบาดเนี่ยสวัสดีค่ะคุณนพดลหัวหอมมาแล้วมาแล้วสวัสดีเด้อค่ะเด้อมาแล้วแม่นบ่มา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 แล้วมาคุยกันมาแล้วก็มาคุยกันพี่มากับรถอะไรนี่ค่ะรถคันนี้ค่ะนี่ล่ะรถคันนี้ค่ะรถประจำตำแหน่ง <laughs> Broken เหรอโทมัสเป็นไรอะรถเอามาตั้งศูนย์ค่ะกลับไปแล้วคือสิคิดถึงผอ.บี้พุ่นล่ะค่ะสิลงไปช่วงนั้นน่ะ What happened? อ้าวถามบ่ปากผู้ป่วยพี่ไปไหนครับตอนนี้มาสกลค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นว่าสิลงไปมื้ออื่นว่าสิไปอุบลค่ะมื้ออื่นสิเดินทางไปที่อุบลราชธานีนะคะจักว่าล้อรถสิเคลื่อนจักโมงบุผมหนาวจนสั่นค่ะโอ้หนาวแม่นบ่แม่นบ่น้องโตโต้ติเนี่ยเช็กช่วงล่างบ่เอื้อยแม่นค่ะตั้งศูนย์เพราะว่ารถตัวเนี้ยถ้าเรายกสูง off road นี่ตกหลุมหน่อยหนึ่งนี่พวงมาลัยมันเอียงเอียงแค่1มิล2มิลนี่บ่ได้เดะค่ะต้องมาเฮ็ดให้มันเที่ยงไม่งั้นสมรรถนะการขับขี่ก็สิขับบ่แซ่บอะค่ะแต่ว่านิ่มบ่ได้ขับดอกลุงทอมเลาขับพวงมาลัยมันจะรู้สึกว่ามันเอียงอยู่นิดหนึ่งคนที่ถ่ายคลิปผอ.บี้เป็นไรครับคนที่ถ่ายคลิปผอ.บี้เป็นใครครับคนที่ถ่ายคลิปผอ.บี้ผู้ใดค่ะคนที่ถ่ายคลิป สวัสดีเจนิ่มสารคามมาสารคามจักเทื่อบ่ลุงพรพอเพียงสารคามไปวังวันที่1ค่ะกะว่าสิลงไปก่อนสิลงใต้อยู่ค่ะกลับไปบ้านก่อนสิลงใต้อยู่ค่ะสวัสดีค่ะคุณลักกี้แอนสวัสดีเจนิ่มลุงทอมคุณชัยชนะจันภูสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะคอมเมนต์ใดอ่านบ่ทันกะ เดี๋ยวเม่นเข้ามาใหม่เด้อเวลา นิ่มกะบ่เข้าใจกันเวลานิ่มไลฟ์สดแล้วแบบเวลาปิดไลฟ์จั่งซี้ไลฟ์มันสิหายแชตมันจะหายหมดเลยเดะค่ะ มันสิเด้งกลับขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่งเวลาเราเม้นเข้าไปใหม่แหมค่ะ เราเม้นเข้าไปใหม่มันก็สิเด้งกลับมาอีกเทื่อหนึ่ง กินก๋วยเตี๋ยวอำเภอสตึกนำกันค่ะอ๋อสตึกบุรีรัมย์ แม่นบ่ สตึกอยู่บุรีรัมย์เนาะเออนิ่มเคยไปลงที่สนามบินสตึกอยู่ ครั้งหนึ่งตอนที่ไปสุรินทร์ บ้านพี่รวยไหมครับอ๋ออันนี้นะบ่ขอตอบเด้อค่ะกับธรรมดาล่ะค่ะ อันซุมื้อนี้มันบ่มีผู้ใดรวยดอกค่ะคันรวยก็รวยคักอีหลี กินข้าวเที่ยงยังบ่ครับเอื้อยยังบ่ได้กินค่ะเดี๋ยวก็กิน เดี๋ยวก็กินค่ะ ลุงทอมเลาเฮ็ดหยังอยู่เนี่ยกับรถเลาอะ แม่นๆครับสวัสดีค่ะคุณนภัสชัยไทยส่งมาแล้ว <laughs> แม่ค่ะผอ.บีเป็นคนตลกค่ะเห็นน้องบีอบโอ่งให้เบิ่งนะครับโอ้ยเฮ็ดไปแล้วค่ะกลับเข้าไปเบิ่งเด้อคันเฮ็ดดูหลายมันสิซ้ำๆซากๆเนาะ แสดงคือไอ้สำบายดีฝรั่งครับผมนครพนมเด้อจ้าอยู่ซิดนีย์ฮ้อนแฮง คุณคมระบวยนะคะอยู่ซิดนีย์เนาะเพิ่นเป็นคนนครพนมเพิ่นไปอยู่ซิดนีย์ดูแลสุขภาพนะคะมีโอกาสเจนิ่มก็อยากไปคือกัน What happened? I ask you, you not answer. I ask her, her not answer. I ask everyone, nobody answer me. What happened? I just ask.
The distance ring.
<laughs> ต่อไปเลยเจนิ่มรวยล้นภาษาทุเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ขอให้เราจะรวยรวยรวยคือไอ้หมานว่าเนาะไอ้หมาน
Too big.
อา
So, but the screw
อื มๆ
has only midnight.
เออ โอเค FC ชัยภูมิคุณพิมพิศรนะคะสวัสดีค่ะ FC ชัยภูมิมักลุงทอมแห้งบำรุงพรมขุนทดขอบคุณหลายๆเด้อค่ะลุงทอมกำลังวุ่นวายกับรถอยู่ นี่แหละแล้วพี่หลังแรงไทยแรงไทยได้ไหมครับนิดหน่อยจ้า ถ้านี่แหละเราสิเป็นคนมักรถเวลาไป เช็กรถไปทำอะไรก็ช่างลุงทอมแกจะเฝ้านะบางคนช่างหลายๆคนเขาอาจจะไม่อยากให้เราเฝ้าหรือว่ากดดันแต่ว่าไม่ต้องไม่บ่ต้องซีเรียสคือลุงทอมเลาเป็นคนมักรถ แกอยู่กับรถมา30ปีแกจะแบบนิดเดียวแล้วสิแต่สิรู้คืออาการไหนผิดปกติแกจะรู้ไงลุงทอมอะเรา แต่เราเป็นคนมักช่างสังเกตเราบ่อยู่ซื่อๆดอก เราเป็นคนมักเฮ็ดมักหยังไปจั่งซี้ ไสล่ะน้ออายุเท่าไหร่คะผู้ใดค่ะผู้ใดอายุเท่าใดค่ะ ผู้ใดน้ออายุเท่าใดลุงทอม ตุ่มกบพะนะ <laughs> อากาศเย็นดูแลสุขภาพขอบคุณเด้อค่ะคุณนภัส บีอ่านหนังสือผอ.บีอ่านหนังสืออิหยังเนี่ย บ่เข้าใจคำถามพิมพ์มาใหม่เด้อค่ะเด้อ <laughs> 61คนขอบคุณค่ะที่อยู่เป็นหมู่กันเด้อเข้ามาหลายๆแหน่เข้ามาเว้าเป็นหมู่แหน่ เสื้อขาวใส่แล้วอั่นระวังยากระวังยากเด้อพี่น้อง ดิฉันก็บ่ค่อยอั่น ระมัดระวังปานใดฟอฟันเหลืองจังฟอฟันเลือกจักติเนี่ยโอ้อ๋อฟอฟันเหลืองจังแม่นบ่อ๋อ แม่นผอ.บีเพิ่นสิว่าฟอฟันเหลืองจัง50คน ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อค่ะเด้อ อยู่แปลว่าฉันใช่ไหมครับแม่นจ้า <laughs> อยู่แปลว่าฉัน ข้อยก็ตอบแม่นนำเจ้า <laughs> เจ้าแปลว่าหยังซั้น <laughs> อยู่แปลว่าฉันโอ๊ย <laughs> สิได้ไปบอกผอ.บีอยู่ในผอ.บีบีบักหลามีเสี่ยวแล้วเด้อลูก <laughs> อยู่แปลว่าฉันแม่นบ่ เดินทางไปไสนะคะมื้ออื่นสิเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มื้ออื่นค่ะ FC เยอรมันคุณแม่หนูนาสวัสดีค่ะคุณแม่หนูนาชื่อหยังเนาะใส่ชื่อเล่นมาให้นิ่มแหน่คุณแม่หนูนาอันนี่ FC เนี่ยเพิ่นเบิ่งซุคลิปเพิ่นเม้นมาซุคลิปขอบคุณทุกคนเด้อค่ะที่นิ่มบ่ได้เอ่ยเม้นทุกคลิปคือกันเบิ่งทุกคลิป คุณแม่หนูนาเยอรมันเป็นจั่งใดค่ะอยู่เมืองใดน้อเยอรมันน่ะคุณแม่ คุณแม่หนูนาอยู่เมืองอะไรคะอยู่ที่เยอรมันฝากอันแชร์ ฝากกด Subscribe อันแชร์ให้ อันหมู่พวกอันพี่อันไทยพี่น้องเฮาอันอยู่ทางเยอรมัน FC ทางพุ่นแหน่เด้อค่ะ ไปหาสาธิตแม่นค่ะไปแวะไปเที่ยวไปเล่น พ่อพี่ก็ไปโรงเรียนกับหมู่ล่ะค่ะ ช่องเจนิ่มหลายๆครับเลิฟช่องเจนิ่มเลยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมันมี FC หลายๆบ่แม่นหลายๆคนหรอกค่ะบางคนเกรียนมา ผมไปอยู่เยอรมันแล้วครับอีหลีครับเอื้อยครับผมบ่ได้เมีย <laughs> กลับพังงาวันไหนครับยังบ่รู้ค่ะน่าจะเป็นช่วง ต้นเดือนกุมภาเนาะค่ะเนาะ นิ่มสิเว้าเรื่อง FC ให้ฟังเด้อ มันนิ่มบ่รู้ว่าตานมาบ่หรือจั่งใดหรือคุณมีตัวตนไหม อ๋อแม่หน่อย42หน่อย42คือเพิ่นหยาบๆมาแหมเข้าไปเบิ่งเด้อทองบ้านทองกวาวแต่ว่าพอนิ่มเข้าไปเบิ่งเพจนี่ขอเอ่ยชื่อเลยเด้อเพราะว่าเขาหยาบมาจริงๆ หยาบประมาณว่า คืออีนิ่ม อีนิ่มอีควายมึง เป็นแม่ผอ.บี้มึงปิดบัง